สวัสดีครับ กลับมาสู่การนำเสนอแบบฝึกทักษะย่อยนะครับ ในโครงการพัฒนาการอ่านการเขียนนะครับ โดยใช้เทคนิค scaffolding นะครับ เป็นเทคนิคหลักที่จะช่วยพัฒนาให้นักเรียนนั้นนะครับ เสริมสร้างนะครับ สิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะตัวเองให้ก้าวไปสู่จุดที่ทันเพื่อนนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับเป็นทักษะย่อยที่ สิบสอง เรื่องของการแบ่งวรรคตอนนะครับวรรคตอนจริงๆอาจจะ นักเรียนอาจจะบางคนอาจจะผิดพลาดไปเลย คือไม่สามารถแบ่งวรรคตอนได้เลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับที่เราไปสำรวจนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องฝึกฝนนะครับนำมาเป็นชุดฝึกย่อยด้วยนะครับ เริ่มที่รู้ก่อนฝึกนะครับ การแบ่งวรรคตอนนะฮะ การแบ่งวรรคตอนคือการเว้นช่องว่างระหว่างคำข้อความหรือประโยคมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ต่อการการเขียนและการอ่านภาษาไทยนะครับ เพราะถ้าเราแบ่งวรรคตอนไม่ถูกเนี่ยนะครับ อาจารย์จะพบว่า เอ่อมันมีความหมายหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดไป ดูอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ยานี้ดีกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน โอ้ อันนี้กินยานี้จะดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับ กินแล้วแข็ง แรงก็ไม่มีนะครับ แถมโรคภัยมาเบียดเบียนอีกต่างหากนะครับ ดังนั้น การแบ่งวรรคตอนแบบนี้นะครับ จึงเป็นการแบ่งวรรคตอนที่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเราแบ่งวรรคตอนใหม่นะครับ คือยานี้ดี กินแล้วแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน อาจารย์เห็นไหมครับ สองประโยคนี้เป็นสองประโยคที่มีรูปคำเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีการแบ่งวรรคตอนที่แตกต่างกัน ความหมายทั้งสอง ข้อนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เป็นแบบเชิงบวกเชิงลบไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากนักเรียนนั้นเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็จะสามารถสื่อสารนะครับในเรื่องของประโยค ในเรื่องของการเขียนข้อความต่างๆรวมไปถึงการอ่านนะครับได้อย่างชัดเจนและตรงตามความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าประถมต้นเนี่ยเราต้องมีการทดสอบเรื่องการอ่านรู้เรื่องนะครับถ้าประโยคไหนที่หางคำนะครับมันชนกันอ่ะมันก็ทำให้มีการสื่อสารหรือการอ่านที่ผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้การแบ่งวรรคตอนจะมีสองประเภทหลักๆคือการแบ่งวรรคตอนเล็กนะครับกับการแบ่งวรรคตอนใหญ่ การแบ่งวรรคตอนเล็กเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นการแบ่งวรรคตอนระหว่างวลีหรือ การแบ่งวรรคตอนระหว่างคำนะครับ อาจจะแบ่งเว้นนะครับในเรื่องของคำสันธานต่างๆเช่นคำว่าและคำว่าหรือคำว่าแต่แบบนี้คำว่าเช่น เราก็ต้องเว้นวรรคด้วยนะครับดูตัวอย่างนะครับ สมพรเรียนอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ แต่ไปทำงานที่จังหวัดชัยนาทคำว่าแต่ตัวเนี้ยอาจารย์ต้องสอนนักเรียนให้แบ่งเว้นวรรคตอนเล็กด้วยนะครับ ขีดสแลชนี่คือตัวแทนของการเว้นวรรคนะครับตัวแทนตัวแทนของการเว้นวรรคตอน เพื่อให้นักเรียนเห็นชัดมากยิ่งขึ้น การเว้นวรรคตอนเล็กนะครับระหว่างชื่อกับนามสกุลนางสาวสมพรสุขวิถีแบบนี้คือไม่ได้เว้นวรรคตอนแต่ถ้าสมมติเราสแลช ตรงระหว่างชื่อกับนามสกุลให้แยกออกจากกันแบบนี้เราถือว่าเป็นการเว้นวรรคตอนเล็กนะครับ เว้นวรรคตอนเล็กระหว่างชื่อยศนะครับร้อยโทหญิงอาภาแดนใจดีก็ต้องร้อยโทหญิงเว้นวรรคตอนเล็กนะครับอาภาและเว้นวรรคตอนเล็กแดนใจดี เว้นวรรคตอนเล็กระหว่างตัวหนังสือกับตัวเลขนะครับเช่น พิมพ์เลี้ยงวัวที่บ้านสิบตัวนะครับดังนั้นต้องเป็นพิมพ์เลี้ยงวัวที่บ้าน เว้นวรรค สิบเว้นวรรคตัวแบบนี้นะครับจึงจะถูกต้องหรือเว้นวรรคตอนเล็กระหว่างเครื่องหมายเครื่องหมายไม้นี้เรียกว่าไม้อะไรนะครับเครื่องหมายอะไรนะไม้ยมกใช่ไหมฮะ ไม้ยมก ต้องสอนว่าวันหนึ่ง แล้วก็มีเว้นวรรค ไม้ยมกแล้วเว้นวรรคนะครับเครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยต้องมีเว้นวรรคหน้าเว้นวรรคหลัง นะครับหรือในกรณีของอย่างที่คำว่าเช่นที่ผมว่านะครับที่เคยยกตัวอย่าง คำว่าเช่นหรือคำว่าได้แก่เนี่ยนะครับจะต้องมีการเว้นวรรคเกิดขึ้นนะเช่นดูนะครับอาหารที่กินแล้วต้านทานโรค เว้นวรรคได้แก่ เว้นวรรคโปรตีน เว้นวรรคเกลือแร่ เว้นวรรคและวิตามิน อย่าลืมนะครับเรื่องของเช่นเรื่องของได้แก่เนี่ยอันนี้สำคัญอย่าติดกันนะครับถ้าติดกันมันจะกลายเป็นสิ่งเดียวกันเลยอะโปรโปรตีนเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันจะดูมันจะอ่านแล้วมันจะดูเป็นสิ่งเดียวกันนะนะต้องแยกเว้นวรรคให้ให้เห็นว่ามันเป็นคนละสิ่งนะฮะ อย่างเช่นคำนี้ครับคำว่า ศีลสมาธิปัญญา สามข้อนี้เรียกว่าไตรสิกขาเห็นไหมครับคำว่าศีลเว้นวรรค สมาธิและเว้นวรรค ปัญญาและเว้นวรรคสามข้อนี้เรียกว่าเว้นวรรคสักนิดนึงแล้วก็จะเป็นไตรสิกขานะครับ หรือชื่อสถานที่ต่างๆเช่นที่ว่าการอำเภอบ่อเกลือถนนบ่อหลวงยอดดอย เราต้องเว้นวรรคนะครับถึงเป็นตำบลบ่อเกลือใต้ เว้นวรรคอำเภอบ่อเกลือและเว้นวรรคสุดท้ายที่จังหวัดน่าน เห็นไหมครับการเว้นวรรคตอนเล็กนั้นใช้สำหรับแบ่งคำหรือกลุ่มวลีต่างๆนะครับแต่การเว้นวรรคตอนใหญ่ซึ่งเป็นกรณีที่สองเรื่องการแบ่งวรรคตอนนั้น จะ แบ่งวรรคตอนในจำนวน หมดประโยคถึงได้แบ่งถึงถึงได้แบ่งทีจะไม่แบ่งเป็นคำซอยเล็กๆแล้วนะครับแต่จะ พูดเป็นประโยคปุ๊บแล้วก็ แบ่งวรรคตอนนะครับดูนะครับดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นกันนะอันนี้ครบประโยคแล้วนะครับ เว้นวรรค ถึงแม้จะอยู่ภาษาถึงแม้จะพูดภาษาเดียวกัน นะครับเว้นวรรคนะคือภาษาไทยแต่ก็อาจมีการออกเสียง เว้นวรรคและใช้คำศัพท์ต่างกันบ้าง เว้นวรรคความแตกต่างเช่นนี้ เว้นวรรคทำให้ภาษาถิ่นในภาษาไทยทำให้เกิดภาษาถิ่นในภาษาไทยขึ้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการเว้นวรรคตอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเด็กหญิงสายรุ้งนะครับเดินไปโรงเรียน นะเว้นวรรคสักนิดนึงแล้วเธอเป็นเด็กที่น่ารักเพราะว่าการเดินไปโรงเรียนกับการที่เป็นเด็กน่ารักเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องกันนะฮะดังนั้นจึงต้องเว้นวรรค นะให้เห็น สิ่งที่เหมือนจบประโยคไปแล้วนะครับ ใบหน้ารูปไข่นะครับใบหน้ารูปไข่เรียวนะฮะเป็นใบหน้ารูปเรียว เว้นวรรคนะครับดวงตากลมโต นะครับเว้นวรรคขนตางอน เว้นวรรคจมูกเล็ก อันนี้ซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นบรรทัดที่สองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเว้นวรรคเล็ก นะครับเว้นวรรคเล็กนะตัวอย่างของเว้นเว้นวรรคใหญ่ก็จะเป็นพวก ทุกคนต่างชื่นชมว่าเธอเป็นเด็กดีมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยคือเว้นวรรคใหญ่ เพราะฉะนั้นเว้นวรรคหนึ่งเนี่ยมันจะมีเว้นวรรคเล็กกับเว้นวรรคใหญ่ผสมกันอยู่ด้วยนะครับในในข้อความย่อหน้าหนึ่ง ทีนี้กิจกรรมที่หนึ่งเนี่ย ยังไม่ต้องให้นักเรียนลองเขียนอะไรเลย ให้นักเรียนฝึกอ่านเว้นวรรค นะครับออกเสียงเว้นวรรคตอนเล็กฝึกอ่านว่านักเรียนอ่านได้ไหมนะครับโดยครูเนี่ยจะต้องเป็นผู้สังเกตว่านักเรียนสามารถเว้นวรรคหรือแบ่งวรรคตอนนะครับได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า เช่นข้อที่หนึ่งนะครับโรงเรียนอยู่ห่างจากตลาด ห้ากิโลเมตร โรงเรียนอยู่โรงเรียนอยู่ห่างจากตลาด ห้า กิโลเมตรนะครับเว้นวรรคสักนิดนึงสักกึ่งหนึ่งอย่าติดเป็นแบบ ยาวพลูดไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับข้อสอง ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน เป็นคุณสมบัติของเด็กดีเห็นไหมครับเวลาเราเว้นวรรคตอนเล็ก คำว่าขยัน นะครับหายใจนิดนึงประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน เป็นคุณสมบัติของเด็กดี คำว่าเป็นคุณสมบัติของเด็กดี ผมจะไม่เว้นวรรคนะครับผมจะยาวไปเลยแบบนี้นะครับเป็นต้น หรือข้อสามอาชีพหลักของชาวบ้านในชุมชน ได้แก่ ทำนา ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ ข้อสี่เด็กหญิงสาม งามผิวผ่อง เห็นไหมครับมีการเว้นวรรค ข้อห้า ธนาคารเสริมสุขพัฒนา จำกัด จะไม่ได้เรียงยาวต่อกันไปเลยนะครับจะมีสักกึ่งหนึ่งนะครับในการหายเว้นวรรคหายใจนิดนึง ข้อหกพรุ่งนี้คือวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อแปดเอ่อข้อเจ็ดนะครับเธอจะอ่านหนังสือ หรือไปนอนต่อ ข้อแปด แต่ละวัน แต่ละวัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ต้องต้องดูนะครับว่านักเรียนอ่านอ่านผิดหรืออ่านถูกบางทีอาจจะอ่านเป็นแต่ละวันวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องเป็นแต่ละวัน แต่ละวัน เพราะว่าไม้ยมกคือการซ้ำนะครับซ้ำคำนะ ข้อเก้า รถยนต์ชนคนจนทำให้ขาหัก ถ้าไม่เว้นวรรคจะเกิดปัญหานะครับความหมายผิดพลาดนะ รถยนต์ชนมันจะกลายเป็นคนจนทันทีอ่ะมันจะกลายเป็นรถยนต์ชนคนจน แล้วขาคนจนอ่ะหัก แต่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าคนจนหรือคนรวยแต่จะบอกว่ารถยนต์ชนคนจนจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งทำให้ขาหัก แบบนี้เห็นไหมข้อเก้าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับที่จะบอกนักเรียนว่าการเว้นวรรคตอนเล็กเนี่ยมีความสำคัญเพราะมันเปลี่ยนความหมายไปเลยอ่ะ นะครับข้อสิบเด็กกินกล้วยแขก ร้อนจนตาเหลือก กับอีกอันนึงคือเด็กกินกล้วย แต่แขกอ่ะร้อนจนตาเหลือก เราจะแยกกล้วยกับคำว่าแขกออกจากกัน เห็นไหมซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดจริงๆต้องเป็นฉันกินกล้วยแขกกล้วยแขกเนี่ยเป็นเป็นชื่อของ การเอากล้วยมาทอดใช่ไหมครับการเอาถ้วยมาเอากล้วยมาแปรรูปเนี่ยคือเรียกว่ากล้วยแขก ดังนั้นเราจะไม่แยกเป็นเด็กกินกล้วยและแขกร้อนจนตาเหลือกแบบนี้เราไม่ทำนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมถ้าเราเว้นวรรคผิดอ่านผิดสื่อความหมายผิดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ครูต้องเน้นย้ำ แต่อันนี้ยังไม่ให้เด็กทำอะไรนะครับให้เด็กแค่อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง ข้อสองยังอยู่ที่การอ่านออกเสียงแต่เป็นการออกการอ่านออกเสียงวรรคตอนใหญ่นะครับ ต้องอ่านให้ชัดเจนนะครับนกกระปูด เป็นนกที่มีขนาดตัวไม่ใหญ่นัก ขนปีกสีน้ำตาลแดง ชอบเดินหาอาหารกินตามพื้นดิน หรือตามชายน้ำ แบบนี้นะครับข้อสอง กากบาทอย่าอ่านว่ากากบาทนะครับเช็คดีๆนะกากระบาด กากบาทเป็นคำเรียกเครื่องหมายขีด สองขีด นะครับอาจจะเน้นเสียงให้ชัดๆนิดนึงเน้นลมหายใจให้ชัดๆนะครับ กากบาท เป็นคำเรียกเครื่องหมายขีด สองขีด ตัดกันเป็นมุมฉาก ซึ่งเปรียบเหมือนรูปตีนของกา นะครับข้อสาม แมลงปอ หรือแมงกำบี้ คือแมลงที่มีตัวอ่อนอาศัยอยู่ในน้ำ ตัวเต็มวัยมีชีวิตอยู่บนบก มีปีกบินได้ เห็นไหมครับเราไม่ได้อ่านกันยาวพรืดอย่างนั้นเลยนะครับ ข้อสี่ จังหวัดน่าน มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งวัดวาอาราม สถานที่ทางประวัติศาสตร์ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ข้อห้านะครับเกลือ เป็นเครื่องปรุงที่อยู่คู่ครัวมาแสนนาน ให้รสชาติเค็ม เพียงหยิบมือ ก็สามารถเปลี่ยนรสชาติของอาหารให้กลมกล่อมได้ นะครับ มีลักษณะอย่างนี้นะค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะครับอ่านให้เน้นชัดๆข้อกิจกรรมที่สามนะครับอันนี้เด็กต้องเริ่มทำแล้วไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวแล้วนะครับ วรรคตอนเล็กหนูเช็คได้นะครับ ขีดๆอย่างนี้จะไม่มีให้นะครับขีดๆแบบนี้ในในคู่มือครูมีแต่ในแบบฝึกนักเรียนจะเป็นข้อความยาวต่อเนื่องกันเลยนะครับจะไม่ขีดแบ่งให้ นักเรียนต้องไปขีดเองนะครับ วันที่สิบสองสิงหาของทุกปี เป็นวันแม่ นะครับต้องขีดวันที่ วันที่แล้วขีด สิบสองแล้วถึงจะขีดขีดก่อนแล้วเป็นสิงหาอย่าเอาสิงหามาติดเลขสองไม่ได้นะครับ ข้อสองยินดีต้อนรับ เว้นวรรคก่อนเนาะพันโทอาคมแสงทอง อาคมกับแสงทองก็ต้องเว้นวรรคด้วยเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ชื่ออาคมแสงทองเขาชื่ออาคมนามสกุลแสงทองใช่ไหมครับ ข้อสามราคาเนื้อหมูวันนี้ เพิ่มสูงขึ้นกิโลกรัมละ เว้นวรรคหน้าเว้นวรรคหลังหน้าเลขนะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ข้อสี่เทศบาลเมืองน่านอันนี้น่าจะเป็นที่อยู่ใช่ไหมครับเทศบาลเมืองน่าน แล้วก็เว้นวรรคตั้งอยู่ที่ ตั้งอยู่เลขที่เว้นวรรค สองหนึ่งสี่ทับสิบทับหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ slash ก็คือเว้นวรรคถนนมหายศ เว้นวรรคตำบลในเวียง เว้นวรรคอำเภอเมือง เว้นวรรคจังหวัดน่าน นะครับข้อสุดท้ายคือข้อห้านะครับจังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ เป็นวรรคเชียงราย เชียงใหม่ น่านที่หยุดไปนี่คือหายคือเว้นวรรคนะครับพะเยาไปเว้นวรรคนะแพร่ และเว้นวรรคแม่ฮ่องสอน เว้นวรรคลำปางและเว้นวรรคลำพูน นะเราจะไม่ให้ให้ พวกเนี้ยเกาะมันเป็นตัวอย่างนะมันเป็นได้แก่มันเป็นเหมือนเช่นนะครับดังนั้นมันเป็นตัวอย่างเราจึงต้องแยกส่วนที่เป็นตัวอย่างแต่ละส่วนให้ชัดเจนนะครับ อาจารย์จะต้องสรุปกิจกรรมนี้ว่ากิจกรรมนี้เป็นวรรคตอนเล็กคอนเซปต์ของวรรคตอนเล็กคือแบ่งระหว่างคำหรือกลุ่มวลีต่างๆออกจากกันนะครับยังไม่ถึงกับการแบ่งประโยคเนาะถ้าเป็นการแบ่งประโยคหลายๆประโยคเนี่ยอันนี้คือการแบ่งวรรคตอนใหญ่นะครับ ทีนี้กิจกรรมในการแบ่งวรรคตอนนะครับก็ยังจะมีอยู่นะครับ ในกิจกรรมที่สี่คือจะมีเรื่องนะครับชื่อเรื่องเล่าแสนเศร้าใจของกล้านะครับให้นักเรียนนั้นได้อ่านแต่การออกแบบชุดฝึกนี้นะครับกิจกรรมนี้ก็คือ เราจะ เว้นวรรค ในย่อหน้าที่หนึ่ง มีสามย่อหน้านะครับเราจะเว้นวรรคย่อหน้าที่หนึ่งให้กับนักเรียนเป็นตัวอย่าง และจะเว้นวรรคย่อหน้าสุดท้ายให้กับนักเรียนเป็นตัวอย่าง ส่วนย่อหน้ากลางคือย่อหน้าที่สองนั้นนักเรียนจะต้องสังเกตจากตัวอย่างและเว้นวรรคด้วยตัวเองนะครับโดยการเว้นวรรคเนี่ยมันอาจจะมีทั้งการเว้นวรรคตอนเล็กหรือการเว้นวรรคตอนใหญ่สลับปะปนกันไปนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะเราแยกไม่ได้ คือในภาษาที่เราสื่อสารกันในการอ่านการเขียนอ่ะ มันไม่มีย่อย่อหน้าเล็กให้เราเว้นวรรคแค่อย่างเดียวหรอกมันจะปนหรือมันจะจับฉ่ายรวมกันไปหมดนะครับดังนั้นอาจารย์อาจจะต้องดึงเฉพาะจุดมาอธิบายนะครับอันไหนเป็นย่อหน้าเล็กอันไหนเป็นย่อหน้าอันไหนเป็นวรรคตอนเล็กอันไหนเป็นวรรคตอนใหญ่นะครับ กิจกรรมที่ห้าวรรคตอนใหญ่ใฝ่ฝึกฝนนะครับอันนี้ก็หลังจากที่ นักเรียนได้ย่อหน้าโดยดูแบบ นักเรียนได้แบ่งวรรคตอนนะครับแบ่งวรรคตอนจากย่อหน้าที่ ไม่มีตัวช่วยเลยนะครับมีมีตัวช่วยแค่ด้านบนกับด้านล่างที่เป็นตัวอย่างแต่วรรค ย่อหน้าที่สองเนี่ยนักเรียนต้องไปแบ่งวรรคตอนเองแบบนี้นะครับนำไปสู่ในจุดนี้นะครับวรรคตอนใหญ่ใฝ่ฝึกฝนสองย่อหน้านี้นะครับนักเรียนต้องแบ่งด้วยตัวเองไม่มีตัวอย่างนะครับ ไม่มีตัวอย่างนะ กิจกรรมที่สี่พอยังมีตัวอย่างให้นะครับ หัวท้ายมีตัวอย่างให้กิจกรรมที่ห้าไม่มีตัวอย่างแบ่งเองและเป็นวรรคตอนใหญ่ด้วย นะครับแบ่งเองนะ ก็เป็นเรื่องของเออดอกไม้ประจำจังหวัดนะครับ ก็ให้นักเรียนลองแบ่งนะครับทีนี้การแบ่งเนี่ยไม่ใช่แบ่งอย่างเดียวแบ่งแล้วอ่าน แล้วอาจารย์ต้องให้นักเรียนแบ่งขีดเส้นนะครับในการที่จะ แสดงให้เห็นว่านักเรียนแบ่งได้แล้วให้นักเรียนอ่านในสิ่งที่นักเรียนแบ่งมาให้อาจารย์ฟังนะครับก็จะเป็นตัวที่อาจารย์จะเช็คได้ว่านักเรียนมีความเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ และกิจกรรมสุดท้ายของชุดฝึกที่สิบสองเรื่องการแบ่งวรรคตอนนั้นนะครับคือวรรคตอนใหญ่ทำได้เองนะครับก็จะมีตะกี้นี้เป็น ข้อความอย่างสั้นนะครับเป็นย่อหน้าสองย่อหน้าแต่เป็นย่อหน้าแบบสั้นๆนะครับทีนี้จำนวนย่อหน้าจำนวนเรื่องเนี่ยมันเริ่มมีมากขึ้นมีตัวละครนะครับชื่อเรื่องพลอยเพลินเพื่อนรักนะครับก็จะให้นักเรียนนั้นได้แบ่งวรรคตอนเหมือนเดิมนะครับโดยทำเครื่องหมาย slash นะครับในในจุดที่นักเรียนเห็นว่า น่าจะเป็น น่าจะเป็นการแบ่งวรรคตอนนั้นๆนะครับ อาจารย์อาจจะไม่ได้พูดว่าเครื่องหมาย slash ก็ได้เพราะว่าคำว่า slash แบบนี้อาจจะเป็นสิ่งที่นักเรียนระดับประถมต้นน่ะยังไม่เข้าใจว่าอาจารย์ขา slash คืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ทำเป็นเครื่องหมายถูกอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องเครื่องหมายถูกต้องอย่างเงี้ยให้ให้นักเรียนเพราะว่าเครื่องหมายถูกต้องเนี่ยนักเรียนก็ เคยใช้มาแล้วในหลายๆชุดฝึกของเรานะครับอาจารย์ก็อาจจะให้เป็นในลักษณะนั้นก็ได้นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับการแบ่งวรรคตอนเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่ มีความละเอียดพอสมควรนะครับในการที่อาจารย์ต้องให้ความสำคัญแล้วอาจารย์ก็ต้องดูอย่างรอบคอบให้เหตุผลมีการอธิบายให้นักเรียนเข้าใจอย่าง อย่าง แม่นยำนะครับเพราะว่านักเรียนบางคนอ่ะไม่มี skill หรือไม่มีทักษะในการที่จะแบ่งวรรคตอนได้เลยนะครับจริงๆคนแบ่งไม่ได้คือไม่ได้จริงๆนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำเครื่องหมาย ถูกได้ตรงจุดไหนดีอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาดังนั้นอาจารย์ใจเย็นๆนะครับแล้วก็บวกแรงเสริมให้กับนักเรียนในหัวข้อนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสู่ ชุดฝึกในช่วงสุดท้ายกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ